สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania ครับ ผมเองก็เป็นคนที่เคยเป็นกรดไหลย้อนแบบรุนแรงประมาณ 3-4 ปีนะครับผม แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็ต้องบอกว่าถ้าหากใครดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ย ผมจะพูดถึงกาวิสคอนบ่อยมาก เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจ่ายกาวิสคอนให้ผมอะแต่ละครั้งคือค่อนข้างเยอะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ ผมกินอาทิตย์หนึ่งนะประมาณ3ขวดอะ ไม่ถึงแบบ3ขวดหมดเลยนะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ย บังคับให้ผมกิน3ชั่วโมง3ชั่วโมงครั้งอ่ะ บางคนอาจจะกินหลังอาหารใช่ไหม แต่ว่าคุณหมอสั่งให้ผมกิน3ชั่วโมงต่อวันอ่ะ คือ3ชั่วโมงกิน3ชั่วโมงกิน แล้วผมก็คิดว่าอาการกรดไหลย้อนของผมดีขึ้นอ่ะ ก็เพราะว่ากาวิสคอนนี่แหละครับผม ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีกาวิสคอนแบบซองเนาะ ผมได้ยินไม่ใช่ได้ยินคำถามมีคนหลายคนถามผมว่าเออกาวิสคอนแบบซอง แบบน้ำมันจะต่างกันยังไง มันก็ไม่แตกต่างแล้วครับผม มันก็คือกาวิสคอนที่แบบเอาไว้ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้เหมือนกัน และมันก็เอาเป็นว่าพกพาสะดวกครับผม พกพาสะดวก กว่าขวดเยอะเลย เพราะว่าขวดผมเคยเอาไว้ในกระเป๋าแล้วผมก็ทำแตกอะในกระเป๋าโอ้โหนั้นเสียดายมากเพราะขวดหนึ่งก็ค่อนข้างแพงอยู่ ถ้าถามว่ากาวิสคอนแบบซองกินยังไง ก็กินเหมือนแบบขวดเลยครับผม เอาเป็นว่ามันคือพกพาสะดวกอะคือปกติกาวิสคอนอะ กินแบบ1ช้อนใช่ไหม1ช้อนปกติเลย แต่ว่า อันนี้ก็คือกินแทนช้อนนะครับผมก็1ซองก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ1ซองก็ถือว่าแทนช้อนหนึ่งเลย หรือว่าถ้าใครคิดว่ามันน้อยไปก็กิน2ซองพร้อมกันก็ได้ ปกติอะถ้าเป็นคุณหมอทั่วไปหรือว่าเภสัชเนี่ยเขาว่าให้กินหลังอาหารครับผมกินหลังอาหารประมาณ10หรือ15 นาทีก็ได้ แต่ก็แล้วแต่ที่คุณหมอบอกคุณด้วยว่าถ้าคุณอาการ กรดไหลย้อนรุนแรงแบบผมอะ คุณหมอบอกให้ผมกิน3ชั่วโมงต่อครั้งใช่ไหมแต่ว่า ปกติเขากินหลังอาหารอะคุณก็กินหลังอาหารครับผมกินหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอน กินแบบไหนก็เนี่ย ก็กินปกติแล้วครับผมอ่ะผมกินให้ดูเลย คือเขาบอกว่าอ่ะก่อนกินก็เขย่าก่อน เขย่าก่อน คือไม่คือมันสะดวกนะมันสะดวกที่ว่าคุณกรอกกินได้เลยอ่ะถ้าหากไม่สะดวกก็เทใส่แก้วก็ได้แต่ถ้าว่าแบบซองเนี่ยมันเหมาะสำหรับพกพาสะดวกพกไปกินข้างนอกอะครับผมอ่ะเนี่ย มันก็มีที่ให้แกะเนาะแต่ผมอ่ะสะดวกข้างไกลแกะเขย่าแล้วนะเขย่าแล้ว แกะ อ่ะ ก็กรอกเข้าปากเลยครับ เนี่ยกรอกเข้าปากอย่างนี้เลย โอเคนะครับผม ถ้าหากถามว่าแบบขวดกับแบบซองแตกต่างกันยังไง <laughs> ไม่แตกต่างครับผม ให้สรรพคุณเหมือนกันครับผม แต่ผมคิดว่าซอง พกพาสะดวก ฉีกแล้วก็กินเลย ถ้าไม่แบบขวดนี่ก็ต้องมีน้ำมีอะไร แต่ว่าถ้าเป็นแบบขวดนะครับผม หลังๆผมก็ไม่ใช้ช้อนละ หลังๆผมขี้เกียจ หลังๆผมก็ เทเข้าฝานี่แทนเลย แล้วก็กะเอาเองครับผม ก็นั่นแหละครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่แบบว่าทุกคนก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับผม แต่ว่าผมอยากทำขึ้นมา ไหนๆก็มีกาวิสคอนแบบซองอยู่ที่บ้านละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผม คือผมทำแยกหมวดหมู่ไว้เลยครับผม เผื่อใครอยากรู้ว่า ไส้กรอกกินได้ไหม ผักไหนกินได้บ้างผักไหนกินไม่ได้ ผมทำ ไว้เยอะมากๆเลยครับผม ลองไปค้นดูครับผมในช่องของผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ